การซักถาม หัวใจของการวินิจฉัยโรคในการแพทย์แผนจีน เหตุใดการซักถามจึงเป็นวิธีการวินิจฉัยโรคขั้นพื้นฐาน การซักถามเป็นวิธีการวินิจฉัยโรคขั้นพื้นฐานในการแพทย์แผนจีน TCM เนื่องจากช่วยให้แพทย์สามารถรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นจากผู้ป่วยเพื่อวิเคราะห์สภาพร่างกายและจิตใจในเชิงองค์รวม โดยเฉพาะการตรวจสอบความสมดุลของพลังชีวิต ชี่ หยิน หยาง และการทำงานของอวัยวะภายในทั้ง 5 ตับหัวใจม้ามปอดไต ซึ่งเป็นแนวคิดหลักของการแพทย์แผนจีน 4. การวินิจฉัยในการแพทย์แผนจีน การดู การสังเกตสีหน้าลิ้นและรูปร่างของผู้ป่วย การฟังและดม การฟังเสียงพูดและพิจารณากลิ่นจากร่างกาย การซักถาม การถามอาการความรู้สึกและประวัติการดำเนินของโรค การจับชีพจร การตรวจชีพจรและการกดสัมผัสส่วนต่างๆของร่างกาย ความสำคัญของการซักถาม การซักถามครอบคลุมอาการต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ร่างกายเหงื่อการนอนหลับระบบขับถ่ายความอยากอาหารอารมณ์ประจำเดือนและอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้สามารถสะท้อนถึงภาวะของอวัยวะภายในและระดับความสมดุลของชี่หรือหยิน หยางได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวินิจฉัยที่ซับซ้อน ดังนั้นการซักถามจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะไม่เพียงให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการของโรคแต่ยังช่วยวิเคราะห์ รากของโรค ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค เพื่อการวางแผนรักษาอย่างเหมาะสมตามหลักปรัชญาแพทย์แผนจีน การวินิจฉัยกลุ่มอาการจากอาการปวดศีรษะ Liver Yang Rising ปวดศีรษะตึง ขมับท้ายทอย หน้าแดง หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ ปากขม ลิ้นแดงมีฝ้าเหลือง ชีพจรตึงเกิดจากความเครียดทำให้ลมปราณตับติดขัดกลายเป็นไฟ Liver Qi Stagnation ปวดศีรษะตึงแน่นหน้าอก หายใจไม่เต็มอิ่ม อารมณ์แปรปรวน ปวดเพิ่มเมื่อเครียด ลิ้นสีปกติแดงเล็กน้อย ฝ้าบางขาว ชีพจรตึงเกิดจากความเครียดทำให้ลมปราณตับติดขัด ชาวยอง headache ปวดข้างศีรษะ เส้นลมปราณถุงน้ำดี มักมีอาการปากขม เวียนศีรษะ หูอื้อเกิดจากลมปราณเส้าหยางถูกกระทบจากความเย็นหรือความเครียด หมวดหมู่การซักถาม ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ สถานภาพการสมรส เชื้อชาติ ภูมิลำเนาที่อยู่ปัจจุบัน สถานที่ทำงาน ประวัติสุขภาพ มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนหรือไม่ หมวดหมู่การซักถาม อาการสำคัญและประวัติปัจจุบัน อาการสำคัญที่มาพบแพทย์ ระดับความปวดรุนแรงขึ้นไหม มีอาการเดินเซ่หรือทรงตัวไม่อยู่ไหม รู้สึกชาที่แขนขาไหม มีอาการตาลายหรือหน้ามืดไหม ปวดหัวมานานเท่าไหร่แล้ว เริ่มมีอาการตั้งแต่ตอนไหน ประวัติการเจ็บป่วยในปัจจุบัน มีเหงื่อออกตอนนอนเยอะผิดปกติไหม มีไข้ไหม มีอาการปวดแบบไหน ตึง จี๊ด แน่น ปวดตำแหน่งไหน มีอาการเวียนศีรษะหูอื้อปวดตารวมด้วยไหม อุจจาระกับปัสสาวะปกติไหม ตอนปวดหัวมีอาการปวดที่อื่นเพิ่มเติมไหม หมวดหมู่การซักถาม ประวัติอดีตและส่วนบุคคล ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อนไหม บ่อยไหม ก่อนปวดหัวมีอาการอื่นเกิดขึ้นก่อนไหม ความถี่ของอาการป่วยใน1สัปดาห์ปวดกี่ครั้ง ประวัติส่วนบุคคล ช่วงนี้มีอาการนอนไม่หลับไหม มีอาการเบื่ออาหารไหม รับรสอาหารปกติไหม ทำงานวันละกี่ชั่วโมงและมีการทำงานล่วงเวลาไหม หมวดหมู่การซักถาม ประวัติครอบครัวและการวิเคราะห์อาการเฉพาะ ประวัติครอบครัว มีใครในครอบครัวเคยมีอาการแบบนี้ไหม มีใครในครอบครัวมีโรคประจำตัวหรือเคยเป็นโรคไหม การวิเคราะห์อาการเฉพาะ การสืบค้นและวิเคราะห์รายละเอียดของผู้ป่วยชายแซ่หวังอายุ 35 ปีมา ด้วยอาการปวดตึงศีรษะข้างซ้ายเวลาเครียดอาการจะหนักขึ้น เพื่อเชื่อมโยงอาการเข้ากับกลุ่มอาการทางการแพทย์แผนจีน การตรวจสอบเพิ่มเติม ภาวะไตเศร้าหากมีเวียนศีรษะ หูอื้อ ปวดเมื่อยเอวและเข่าอาจมีภาวะไตหยินพร่องร่วมด้วย มักมีพื้นฐานมาจากไตหยินไม่พอ ภาวะเสมหะชื้น เศร้าหากปวดศีรษะรวมกับมีเสมหะ และรู้สึกศีรษะหนักอึ้ง ภาวะเลือดคั่ง เศร้าหากปวดศีรษะแบบเจ็บแปลบและตำแหน่งปวดคงที่ ขอขอบคุณครับ